สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายสุทิน คลังแสงบอกถึงกรณีมีการเผยแพร่เอกสารการหักค่าใช้จ่ายทหารเกณฑ์ผลัดใหม่สังกัดกองพันทหารเสนารักษ์ที่ 22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 โดยเฉพาะมีค่าดูดส้วม 500 บาท ว่านโยบายที่ตนมีมาตลอดคือต้องให้ทหารกองประจำการได้รับเงินเดือนตอบแทนหรือเงินเดือนที่สูงโดยที่เราตั้งเกณฑ์ไว้รายได้ประมาณ 10,000 บาท นายสุทินบอกว่าตนได้พูดชัดแล้วว่าไม่ให้ไปหักเงินของทหารกองประจำการในรายการที่ไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่ทางราชการอนุญาตซึ่งได้มอบนโยบายและย้ำนโยบายนี้ชัดเจนไปทุกครั้งทั้งนี้ทราบว่ากองทัพบกก็ย้ำนโยบายนี้ชัดเจนส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นทางกองทัพบกจะเป็นผู้แถลงว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงขั้นตอนไหนแต่ถ้าเป็นจริงก็ต้องไม่ให้เกิดต้องไปแก้ไข ส่วนมีโอกาสที่ทหารกองประจำการจะได้รับเงินเต็มจำนวน 10,000 บาทนายสุทินบอกว่าส่วนหนึ่งที่เราได้มอบนโยบายไปคือต้องสอดคล้องกับการปรับเงินเดือนใหม่ของรัฐบาลด้วยซึ่งได้ปรับฐานเงินเดือนใหม่ทหารใหม่ทางรัฐบาลให้สตาร์ทที่ 10,000 บาทส่วนราชการก็ 15,000 บาทฉะนั้นถ้ารัฐบาลปรับแล้วกรมบัญชีกลางได้เริ่มใช้ทหารก็มีโอกาสได้ใช้เงินเดือนใหม่ส่วนพอเกิดเรื่องขึ้นหลายคนมองว่ากองทัพเป็นแดนสนธยาเพราะมีการหักหัวคิวใช่หรือไม่นายสุทินบอกว่าคงไม่ใช่แบบนั้นน่าจะอยู่ในระยะปรับตัวซึ่งอาจทำมาก่อนที่ตนมอบนโยบายไปฉะนั้นตนได้เปลี่ยนแปลงนโยบายก็เชื่อว่าน่าจะอยู่ระหว่างการปรับตัวซึ่งวันนี้ก็มีการปรับตัวกันมากเพราะเราส่งสัญญาณชัดมากๆเราดำเนินการในเคสนี้และตนคิดว่าเคสต่อๆไปก็ไม่น่าจะมี ส่วนเป็นการผลักภาระให้น้องคนเล็กของกองทัพหรือไม่เพราะค่าดูดส้วมนั้นควรเป็นค่าใช้จ่ายที่หน่วยจะต้องดูแลรับผิดชอบนายสุทินบอกว่าเท่าที่ตนสอบถามเข้าใจว่าคนบันทึกเสนอหักมา อาจไม่เข้าใจรายละเอียดและระเบียบซึ่งท้ายที่สุดเขาก็ไม่อนุญาตไม่อนุมัติ ส่วนไม่ควรเสนอตั้งแต่แรกนายสุทินบอกว่าคนเสนออาจไม่รู้เรื่องตนมองว่าไม่ควรไปดูที่คนเสนอแต่ดูที่คนอนุมัติและดูข้อเท็จจริงว่าหักจริงตามนั้นหรือไม่เพราะเท่าที่ฟังมายังไม่มีการหัก ส่วนที่ผ่านมาการทุจริตในกองทัพไม่สามารถแก้ปัญหาได้ประชาชนคาดหวังกับนายสุทินเพราะมาจากรัฐบาลพลเรือนนายสุทินบอกว่าประชาชนสามารถตั้งความหวังได้เท่าที่ตนดูในหลายเรื่องทางเหล่าทัพกำลังดำเนินการอยู่ มันจะเป็นข่าวเฉพาะตอนมีเรื่องแต่ตอนจบไม่ค่อยเป็นข่าวตนถึงได้ย้ำกองทัพจะต้องประชาสัมพันธ์เพราะหลายเรื่องเกิดขึ้นแล้วสังคมก็ฮือฮา บางทีจบแล้วประชาชนไม่ทราบว่าจะจบอย่างไรผมยืนยันเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบถูกลงโทษและต้องให้ความเป็นธรรมแต่เมื่อเกิดเรื่องปุบปับแล้วเราไปชี้นั่นเท่ากับเรายังไม่ให้ความเป็นธรรมเขาแต่ถ้าชี้แล้วผิดเราดำเนินการอยู่แล้วถ้าผมปกป้องกองทัพประชาชนก็ไม่ปกป้องผม ส่วนนอกจากหน่วยที่มีปัญหาตรงนี้ได้ตรวจสอบว่าหน่วยอื่นทำแบบนี้หรือไม่นายสุทินบอกว่าตรวจสอบอยู่แล้วพอมีเรื่องตนได้สั่งจเรทหารลงไปดูภาพรวมทั่วประเทศซึ่งก็ยังไม่มีรายงานเข้ามาเมื่อรับมอบนโยบายไปแล้วแต่ยังมีกำลังพลที่ฝ่าฝืนจะมีบทลงโทษอย่างไรนายสุทินบอกว่าตนสั่งการไปให้เพิ่มมาตรการเข้มงวดมากกว่านี้แต่ตนยังเชื่อว่าไม่มีมาก ซึ่งบางหน่วยก็อาจจะมีความไม่เข้าใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการ ส่วนเป็นไปได้หรือไม่ว่าหน่วยต่างจังหวัดงบประมาณไม่เพียงพอในการบริหารภายในนายสุทินยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้เพราะในระดับงบประมาณพิจารณามาโดยตลอดตั้งแต่สภาลงมาถึงแม้งบประมาณไม่พอเราก็ไม่มีนโยบายให้ไปทำวิธีนี้ทางหน่วยต้องไปบริหารจัดการวิธีอื่น